โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมมา Dislike forty วันนี้เราอยู่กับ Toram Online ในกับอีเวนต์วาเลนไทน์นะมีการอัปเดตบทใหม่เข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็อาจจะมีการเอ่ออัปเดตพวกบอสพิเศษอะไรต่างๆนานาเข้ามาอีกทีหลังนะอาจจะนะครับเหมือนปีที่แล้วก็เป็นโบเกอร์กอบบินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็น่าจะมีเข้ามานะครับหรือว่าอัปเดตมาขึ้นไปก็แล้วแต่ นะครับวิธีเข้าไปที่อีเวนต์วาเลนไทน์นะฮะ แบบล่าสุดนะอีเวนต์วาเลนไทน์มันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องผ่านบทบทก่อนๆมาก่อนมันก็เข้าไปได้เลยนะครับมาที่เลฟีน่าเนาะอยู่ที่กลางเมืองโซเฟียนะครับ แล้วก็ quest วาเลนไทน์นะครับ ถ้าก็อันใหม่ก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเมื่อรับเสร็จแล้วมันก็จะมีเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็จะตอบอะไรก็ได้นะมีผลเหมือนกันนะครับ โอเคพอคุยเสร็จมันก็จะมี warp ขึ้นมานะครับตรงนี้นะ จัดไปเลยนะครับพอเข้าไปก็จะมีพวก monster แล้วก็ item ต่างๆนะให้เราได้ farm ได้ drop กันนะซึ่ง ที่จริงข้างในเนี้ยเราก็ต้องเข้ามาเอาพวกของพวกนี้ด้วยนะครับก็คือการตีมอนพวกนี้แหละนะครับมอนพวกนี้ก็จะมีของ drop ให้นะครับตัวแรกนะฮะคีนัวก็จะมีหมวกนะครับ ไอ้นี่ก็ชื่ออะไรเนี่ยชื่อโอนัวนะครับก็จะมีแหวนเนาะอีกตัวเป็นลูกธนูมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ามีลูกธนูนะครับแล้วของ quest มันก็จะอยู่ในตัวพวกนี้แหละนะครับ โอเคหมวกแหวนลูกธนูมีอะไรบ้างตรงนี้จะเป็นแว่นโดนัทเนาะจะมี option ตามนี้เลย เอช พี สิบนะ เอ็ม พี สูงสุดเจ็ดสิบสองนะความเสียหายที่ข้อสิบนะความแม่นเจ็ดสิบสองนะฮะหน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ใครสายขนมนะก็ลองดูนะครับ นี่เป็นแหวนมันนะครับ แหวนก็เป็น เอ็ม พี สี่ร้อยนะฮะเพิ่มความเสียหายธาตุดิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เฮกบวกยี่สิบห้าเอ้ยลบยี่สิบห้าไม่ใช่บวกนะครับไม่มีรูปทรงแน่นอนและลูกธนูเป็นลูกธนูธาตุลมนะครับเพิ่มหลบหลีกให้สี่สิบการฟื้นฟูไว้ยี่สิบต้านธาตุมืด สิบเปอร์เซ็นต์ นะของก็กึ่งๆกลางๆนะไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ โอเค ในนี้ท่านผู้ชมก็ต้องนะฮะตีมอนพวกนี้เพื่อ farm ของเนาะ farm ของนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคเมื่อท่านผู้ชมเก็บของครบหมดแล้วก็กลับออกมาข้างนอกนะครับมาคุยกับเลฟีน่านะครับ เรากด skip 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 นะครับแล้วก็จะไปที่ห้องบอสนี่ครับประมาณนั้น ในเรื่องเป็นยังไงท่านผู้ชมไปอ่านเอาเองนะครับโอเคมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นการสู้กับบอสเนาะบอสก็คือเปรูลูนั่นเองนะที่กลายร่างเป็นร่างทองนะ <laughs> ก็มีหลายโหมดให้เลือกอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะของที่ drop ให้ก็จะเป็นพวก เอ่อบันทึกการวิจัยตลาดนะและชื่อลูกค้าเนาะมีคริสต้านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวหินเดี๋ยวเราไปดูในบ่องแล้วกันนะครับแล้วก็มีดาบมือเดียวกับอุปกรณ์เวทซึ่งมันต้องแท็บด้วยนะฮะต้องทำลายชิ้นส่วนนะครับเพื่อจะเอ่อจะเอาของนะถ้าเกิดไม่ทำลายก็จะไม่ได้เลยนะครับเอ่อเป็นไร้ธาตุเนาะเลือดกี่ล้านเนี่ยเลือดสิบล้านนี่ครับโอเคลองสู้ระดับยากไปเลยนะจะไอ้นี่จุดไอ้นี่เฉยๆเนาะ บอส pattern มันประมาณนี้นะครับก็ดูดูกันเอาเนาะ จุดแท็บมีอยู่สามจุดใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิด มันตันไม่ได้หรือยังไงอ่ามีที่มือนะครับที่มือนะที่ไหล่แล้วก็ข้างหลังแน่นอนนะครับอ้าวทำไมมองไม่เห็นวะ แตกไปแล้ว บอสคุกกี้ <laughs> เออ อ่ามีที่ค้อนที่มือเนาะมันมีมีกี่จุดกันแน่เนี่ย น่าจะมีอยู่สองจุดอ่ะ อ๋อมีมีตรงหัวอีกจุดหนึ่งเห็นผมเห็นตรงหัวแล้วแต่มันต้องอยู่ไกลหน่อยนะ นี่ตรงหัวครับ มันพังงะเราคืนด้วย มันพังงะเราคืนด้วยครับ บัฟก็ไม่ได้กิน อือ เดี๋ยวเราจะเอาหัวมัน ต้องล้มคว่ำ ล้มลงไปแทบหัวเออโอเคแตกแล้วนะครับ โอ้เอาเรื่องนะถ้าเมื่อกี้นะ น่าจะสัดส่วนครับโดนไปหมื่นหนึ่ง มันเริ่มอืดขึ้น หรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง ระวังหนามบ้านี่ให้ดีอันตรายจัด ขอต้านทานหน่อยโอเคได้ พังงะมาพังงะกลับไม่โกง ล้มคว่ำไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ซอยต่อ เสกดาบ ไปเสกโล่ ไม่ต้อง มีแล้วเดคงเดคอย ส่งไปเลยครับท่านี้ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ตายไปซะ เหนื่อยอยู่นะ <laughs> โอเคจุดแถบมือซ้ายมือขวาแล้วก็หัวนะครับ หัวต้องล้มคว่ำแล้วอยู่ข้างหน้าเนาะถึงจะเห็นนะครับ ก็จะได้ไอเทมมานะครับ ปึ้ง ไม่ใช่รอบนี้นะ <laughs> โอเค ดาบกับอุปกรณ์เวทนะก็ตามนี้เลยนะฮะดาบจะเป็นอันนี้นะฮะชื่อว่าคอนวิเศษนะฮะแล้วก็วงเล็บดาบไว้นะเบสเริ่มต้นที่สี่หกเก้านะครับ ก็ถามว่าดีไหมก็ก็ก็สูงในระดับหนึ่งนะครับ ก็สูงในระดับหนึ่งก็ดีในระดับหนึ่งเอางั้นดีกว่าแต่ มันไม่คุ้มใช้นะครับ เพราะอย่างที่เห็นนะว่าต้องอัพวิทถึงจะได้ Attack เพิ่มขึ้น ซึ่งบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ ผมคำนวณดูแล้วถ้าเราอัพ full วิทก็จะได้ประมาณอยู่หกเกือบเจ็ดร้อยมั้งนะครับ ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ ก็ได้เยอะได้ Attack ตรงนี้อีกสิบนะ ก็ได้ Attack มาค่อนข้างเยอะครับ แต่อื่นๆแล้วก็ไม่คุ้มนะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตามันนะ เป็นค้อนนะฮะ เป็นมุยนะ เออ เมื่อวานมีคำถามตอน stream นะครับ ว่ากับอันเนี้ยอันไหนดีกว่า ผมเชียร์อันนี้นะฮะ ทั้งเอ่อ base attack ของมันเนาะ แล้วก็ เอ่อทั้งการติดตั้งโล่แล้วได้ อะไรนะ ได้อาวุธเจาะเข้า ห้าสิบ ได้ต้านทานอะไรเงี้ยนะฮะ ก่อนหน้าอีกได้คีอีก ห้าสิบ อะไรเงี้ย ค่อนข้างดีนะ มีระยะใกล้ มีเฮให้ร้อยเนาะ มันก็เอามาเทียบกันไม่ค่อยได้มั้ง แต่ผมว่ายังไงมันก็ดีกว่าถ้าจะใส่โล่นะ อันเนี้ยจะดีกว่าครับ โอเค อะไรอีกอะปีกเวท ปีกเวทเนี่ยอันไหน ปีกเวทอันนี้นะครับ เป็นคอนวิเศษนะแล้วก็วงเล็บว่าเวทนะ attack พื้นฐานอยู่ที่ สอง สาม สี่ น้อย <laughs> นะครับ น้อยอยู่นะครับ โอเค มันก็เป็นออฟธาตุแสงนะเพิ่มความเสียหายแก่ธาตุมืด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคีสองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้อัพ เอ่อ status คีเลยก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ ใช่ ได้อยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ หน่วยนะครับ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นเมื่ออัพ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ เอ่อ อัพ เอ ที อาร์ สอง จะได้ เอ็ม เอ ที เค มาที่ หนึ่งจุดห้า หน่วย เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต้านทานลม สามสิบ ลด damage เอ่อ นี่พื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นปีกนะ จะติดอยู่ข้างหลังเราเนาะ แล้วก็ส่องประกายแบบนี้นะ สวยอยู่นะฮะ แสงสวยอยู่ โอเค เราไปดูหินที่เมืองกันดีกว่า เป ลูลูยักษ์ น่าจะ drop มาเยอะแล้วมั้ง ก็ละ สามจุดห้า นะครับ ก็เป็นพลังโจมตีระยะใกล้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อัตราขีห้าสิบ ก็ได้ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับ เอ็ม พี ลบหนึ่งร้อย นะ เมื่อติดตั้งเกราะเบาเนี่ย อาวุธเจาะเข้าลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบนะ ไม่ใช่บวกนะ ดูดีๆนะ ลบนะครับ ระวังนะ ก็ถามว่าดีไหม ก็ดี ก็ดีมั้ง ถ้าผมพูดถึงไอ้ตัวแท่งตัวเนี้ย มัน มันค่อนข้างที่จะดีนะ ผม ผมว่าจะเอามาใส่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่พวกสาย ดี พี เอส ต่างๆนะฮะ ดี พี เอส ส่วนใหญ่นะ มันจะมี เออ เราจะใส่เกราะเบาอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วอาวุธเจาะเข้ามันลบอ่ะนะฮะ น่ากลัวนะ อันนี้เนาะ โอเค นอกจากไอเทมพวกนี้แล้วก็ยังมีไอเทมที่สามารถ craft ได้ในร้านตีเหล็กนะครับ เราจะพากันไปดูนะครับ ก็ใครที่อยากจะ craft ก็ไปหาวัตถุดิบนะ ก็ตามบทนะครับ ตามบทเลยนะ เก่าใหม่เนาะ อันใหม่มันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ตั้งแต่ถุงสปีด้ามานี่เป็นอันใหม่นะก็ตีไอ้บทหนึ่งร้อยเก้าสิบเพื่อเอาของนะครับก็มี ทั้งของบอสนะแล้วก็ ของที่อะไรนะ ของที่ drop จากมอนธรรมดานะครับ โอเคผมได้ craft เอาไว้หมดแล้วนะได้เห็นหน้าหน้าตามด้วยนะครับโอเคอันแรกนะครับถุงสปีน่านะครับถุงสปีน่าบวกให้ความแม่นนะหนึ่งร้อยหน้าตาตอบสิบเปอร์เซ็นต์รักเอ่อรักษาให้คงกระพันหนึ่งวินะฮะนี่ก็เป็น หน้าตาของมันนะครับเป็นเบ็ดติดหัวนะมีถุง <laughs> มีถุงอยู่ข้างหน้าเนี่ย ล่อล่อให้เราเดินไปข้างหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นหมวกช็อกโกแลตเมลตี้นะครับเฮกบวกสามสิบสะท้อนความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้านทานมืดสามสิบนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของมันนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นลูกโป่งหัวใจช็อกโกแลตนะ เอ็ม เอ ที เค บวกเก้าไปเจาะเข้า เก้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการไล่บวกเก้า เอช พี สูงสุดลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ ช็อกโกแลตโรสนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเพื่อความเสียหายแก่ไร้ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาวุธเจาะเข้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีบวก ยี่สิบห้า หมวกนี้ดีมากแต่ใช้ของเปรูลูยักษ์ในการขับนะครับ หมวกนี้ค่อนข้างดีนะท่านผู้ชม มันมีอาวุธเจาะเข้าให้เนาะแล้วก็ได้ความเร็วโจมตีไป ยี่สิบห้า นะซึ่งใครขาดความเร็วเนาะก็จะได้เอาหมวกนี้ไปใส่เนาะซึ่งได้โจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นแต่ใครไม่ขาดจะใส่ต้นคริสต์มาสกันต่อไปนะเพราะว่าตรงนั้นได้ให้แท็ก ด้วยนะ อันต่อไปแว่นโดนัทไม่มีแล้วนี่หว่าหมดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหมดแล้วนะครับ โอเคนี่ก็เป็นนะอีเวนต์แบบเบื้องต้นที่อัปเดตเข้ามานะท่านผู้ชม ก็ต้องรอดูว่ามันจะมีการอัพอัปเกรดเอ้ยอัปเดตนะความโหดระดับโหดเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าบอสพิเศษนะเหมือน ปีที่ผ่านมาเข้ามาด้วยหรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะครับต่อจากอีเวนต์วาเลนไทน์ก็เจอกันอีกทีก็อีเวนต์ White Day นะครับซึ่งจะติดกับวาเลนไทน์เลยนะครับตรงนั้นของก็ดีเหมือนกันเพราะมีของที่ผมเล็งๆที่จะเอาไว้อยู่นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะตกหล่นอะไรไปก็กราบขออภัยนะพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะสามารถติดเตือนกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า live stream นะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะฝากร้านด้วย Black Market นะใครจะซื้อสปิน่าส่งลำของลิงก์อยู่ข้างล่างบ๊ายบายครับจุ๊บๆ